ขีดละ110 บาทจ้า ด้านบนไม่มีอะไรขายนะคะ
หิวไหม
ภูทอกเลยอยู่ไหม
นี่นะวันนี้จะไปไหน
ไปดูทะเลหมอกไง
จะวันเคยเหรอ
เออ เก็บของหมดไปแล้ว
อ่ะ หนักว่ะ สแกนได้ด้วย
80จ้าของน้องไม่เสีย
80
ไปตีผ้าตองเงิน
ครับผม อนุบาลอะไรครับ
อนุบาลอะไรบอกไป อนุบาลอะไรเลย
ไม่รู้
เขาไม่บอกเขาไม่ให้ขึ้นนะ
เฮ้ย เออ
บอกแล้ว
เอาจำห้องเรียนตัวเองได้ไหมเอา
อนุบาลอะไรลูก
เดี๋ยวไม่บอกเขาไม่ให้ขึ้นนะ
อนุบาลอะไรครับ
วันนี้จะขอลูกกัน
มา1/2
ไปแล้ว
คือไปภูเขาเหรอ
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวรถหมดแล้ว เอาลงตรงนี้นี่หว่า
ใส่บ่มีตัวแล้วนี่นะ
ขึ้นไหนคะ
ผม นี่ครับ
ขึ้นไหน คันนี้เลยเหรอ นี่เขาชี้คันนี้
นั่งหน้าได้นะรถสี่ประตู
นั่งหน้าได้
ไม่นั่งหรอกนั่ง
อยากนั่งหลัง <laughs> โอ้ เธอไป
ไปเต็มตัวเลย
รอมาได้ มาครับรอแป๊บนึง
ไม่ได้รอบครับ อะไร นี่เขากี่โมงเนี่ยลง วิ่งถึงเย็นเลยเหรอ
ตั้งแต่ตี 5
มีอยู่ เป็นแล้วเจ็บคอวะ ว้าว แต่ว่าเนี่ยบอกนู่นไงบีเต็มเลย เดี๋ยวเราต้องไปหมุนกันก่อนนะ ทะเลหมอกลูก เห็นไหมทะเลหมอกเห็นไหม ยังไงลูก เห็นทะเลหมอกไหมตรงนู้นก็ได้ดูตรงนู้นแบบคนน้อย
อู้ยนู่นน่ะโอ้ยสวยสวย
มาแล้วเดี๋ยวเรามาหมุนทะเลหมอกกันก่อน นี่ผมหมุนตรงนี้
ฝั่งนู้นนะสวย
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
เหรอ
ฝั่งนู้นนะสวยฝั่งนู้นนะขาวเลย
เออเดี๋ยวไปหมุน
กินก้อนแม่
ไปแล้วบีมาตรงนี้ได้ไหม
เลยกินก้อนแม่
บีหลบแล้วถ่ายรูปนะครับ
Knombee มานี่ Knombee มานี่ มานี่มานี่พอถ่ายรูปมานี่มานี่มานี่
หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คงเยอะแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
ตรงไหนได้วิวไหนครับมาทั้งที่แล้ว
ขอบคุณครับ
ไปดูเลือกเอาครับ
ไม่ใช่หรอกคือถ่ายแล้วมันใช้ไม่ได้เลย
มาหมุนกันแล้ว
เดี๋ยวถ่าย โอ้ยตรงนี้สวย
บีมางี้บีมาถ่ายรูปอยู่บี
บีบีออกมา
เอานี้มาหมุนไป มา
เจ๊หนูต้องอุ้มก่อน แต่อย่างเงี้ย
นี่เราอยู่ตรงนี้ภูทอกไง
ที่หนึ่งคัน
เออเชียงคาน
แต่มันอยู่ใกล้กัน
เออมันใกล้กันไง
ให้มันดูจนหนำใจให้มันดูจนมันไม่อยากดูน่ะ พอใจยัง อย่าไปทางนั้นรถมา แม่ หยุดหยุด หยุด เห็นรถไหม
ไปยัง
กลับมาแผนที่เหมือนเดิมถึงจะวนอยู่แผนที่นี่แหละ เอาพันตาไปใส่ พากลับแล้วไป
ไปหาข้าวกินไป
เด แต่หนูไม่ชอบแบบนี้
ไปขึ้นเลย ขึ้นรถ
รถของเรา สวัสดี
ออกไปแล้วว่ะ ไม่ให้ขึ้นนะ
เอาเขาไปแล้วเหรอ
ไม่ครับเขาขยับเอาขึ้นเฉยๆครับมาเลยครับ
เอา
เขาขยับเอาคันหลังเฉยๆครับ